เรื่องมันมีอยู่ว่าคุณแม่เข้าไลน์กลุ่มนะคะ แล้วก็กดเข้าไปอ่านนะคะ เขาเพิ่งโพสต์นะคะ เชิญชวนนะคะ น้องๆหนูๆมาประกวดหนูน้อยนครไทยนะคะ กันเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก นะคะ แต่ว่าคุณแม่เนี่ยเห็นวันจันทร์ ยี่สิบหก ก็น่าจะเกือบดึกแล้วนะคะ ก็เลยถามน้องฮานะตอนเช้า แต่ตอนเช้าวันอังคารนะคะ น้องฮานะก็ยังไม่ได้ตอบคุณแม่เลยนะคะ ว่าน้องฮานะจะไปประกวดไหมนะคะ มาตอบคุณแม่นะคะ อีกทีก็คือวันพุธตอนเช้าก่อนที่จะไปโรงเรียนนะคะ คุณป้านิ้งไปส่งน้องฮานะนะ คุณแม่อยู่กับน้องฮาชิก็รีบเข้าแอปมือถือนะคะ เพื่อที่จะสั่งของมาให้ทันวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะ ก็หาร้านที่ส่งไวที่สุดนะคะ ก็คือเขาส่งประมาณวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ก็ลองเสี่ยงสั่งไปค่ะ วันพุธสั่งของไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมาทันหรือเปล่า ส่วนวันพฤหัสนะคะ ตอนกลางคืนเราก็มาเตรียมทำหมวกกันนะคะ ใช้กระดาษทำนะคะ คืนนี้คุณแม่ก็ได้จัดตัดแบ่งไว้นะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็ยังไม่ได้วัดศีรษะน้องฮานะเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เช้าวันศุกร์ค่อยว่ากันนะคะ ตอนเช้าวันศุกร์นะคะ คุณแม่ก็นั่งเช็คตลอดเลยนะคะ ว่าของจะมาส่งทันวันที่ สามสิบเอ็ด ไหมนะคะ ดูแล้วมันก็ขยับไปวันที่สองนะคะ ดูเวลาตอน ห้าโมงเช้านะคะ คุณแม่ก็เลยตัดสินใจจะต้องลากิจครึ่งวันบ่ายของวันศุกร์นะคะ เพื่อที่จะวิ่งไปวัดใหญ่นะคะ ไปดูชุดให้น้องฮานะด้วยนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะมาส่งทันไหมนะคะ หรือว่าเราจะวิ่งไปเช่าที่ร้านเฮย่าดีนะคะ เฮ้ย เหนื่อยใจกับการรีบแบบเร่งร้อนแบบนี้มากเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณแม่ก็ทำเพื่อลูกนะคะ พอ วิ่งไปดูร้าน อ่าขายเสื้อผ้าที่วัดใหญ่นะคะ ก็คือสรุปไม่มีเหมือนเคยนะคะ แล้วก็ เลยต้องรีบกลับมาทำหมวกให้น้องฮานะต่อนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นก็คือวันนี้ทั้งวันวันศุกร์แล้วเนี่ย พรุ่งนี้ประกวดวันเสาร์แล้ว เราจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ ไป เดี๋ยวเราพาไปทำหมวกกันต่อนะคะ มาเริ่มตัดกระดาษจากการที่คุณแม่วัดหัวน้องฮานะตอนกลางคืนได้ สิบเก้า นะคะ ซึ่งคุณแม่ก็ไม่รู้ว่าจานที่คุณแม่เอามาครอบวางเนี่ย มันเล็กหรือใหญ่กว่าหัวน้องฮานะ แต่ต้องทำก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าน้องฮานะกลับมาเนี่ย เราจะไม่มีเวลาทำแล้วนะคะ มันวุ่นวายไปหมดเลย เด็กสองคนนี้ก็คือจะคนนั้นก็จะเอาอย่างนั้น คนนี้ก็จะอย่างนี้ ไปทำหมวกกันต่อค่ะทุกคน ก็คิดอะไรไม่ออกแล้วนะคะ เพราะว่ากระดาษน่าจะเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดนะคะ กระดาษลังนะคะ เอามาตัดๆนะคะ วัดทรงนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะสวมลึกลงไปแล้วมันจะอยู่กับหัวน้องฮานะไหมนะคะ เดี๋ยวก็ลองเสี่ยงดูค่ะว่าเราจะต้องมาแก้ปัญหาอีกไหม ถ้าเกิดน้องฮานะลองแล้วมันไม่ได้ พอหมวกได้ทรงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทากาวลงไปนะคะ ติดกับผ้านะคะ แต่พอทาลงไปแล้วสรุปก็คือมันเป็นคราบของกาวนะคะ ตอนนี้ก็เลยพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมา เย็บซอยผ้าเนาผ้านะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันล่นนะคะ เพื่อที่จะเอามาครอบกับสุ่มนะคะ ตอนนี้ก็แก้ปัญหาด้วยวิธีการวิ่งไปซื้อกระดาษที่ร้านสวัสดีพาณิชย์นะคะ แล้วก็ใช้กระดาษมาแปะกับหมวกแทนน่าจะดีกว่านะคะ เพราะเมื่อกี้ก็คือไม่น่ารอดแล้วนะคะ พอน้องฮานะมาถึงบ้านนะคะ คุณแม่ก็เลยต้องพาไปเช่าเครื่องประดับกับชุดที่ร้านเฮย่านะคะ สรุปไม่มีนะคะ ชุดได้แค่เครื่องประดับมาอย่างเดียวนะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับมาถึงบ้านประมาณสัก หกโมงกว่านะคะ เกือบทุ่มนะคะ ก็มาให้น้องฮานะเป็น หุ่นนะคะ แล้วก็เย็บกระโปรงนะคะ เป็นสุ่มล้อมรอบนะคะ รอว่าพรุ่งนี้ของมาส่งทันแล้วเราก็จะได้สวมทับลงไปในสุ่มเลยนะคะ กระโปรงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่หัวนะคะ นั่นก็คือหมวกนะคะ พอดีว่าเราสั่งปอมปอมไว้ครั้งที่แล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ใช้งานเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยได้เอามาใช้แล้วนะคะ ตอนแรกคุณปานิ้งจะไม่ช่วยนะคะ สงสัยเห็นคุณแม่ยังทำไม่เสร็จสักทีนะคะ รีบมาช่วยกันใหญ่เลย ตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าแล้วนะคะห้าทุ่มแล้วนะคะ คุณแม่จะติดเพชรต่อให้มันแวบๆนะคะ คุณปานิ้งเขาบอกว่าโอ๊ยมันดึกเกินไม่ต้องติดแล้วใครจะมองมาเห็นว่าบนเวทีมันจะมีไฟส่องเหรอ คุณแม่บอกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันทำเองตอนเช้าแล้วกันนะคะ ก็จบที่คุณแม่มานั่งทำเองตอนเช้านะคะ ของวันเสาร์นะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ หมวกของน้องฮานะนะคะ แต่ว่าดูจากข้างหน้ามันยังล้นๆอยู่นะ คุณปานิ้งก็บอกว่าเดี๋ยวกลับมาจากทำงานนะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้ก่อนที่จะขึ้นรถเดินทางค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบโมงกว่าๆนะคะ เรากำลังจะไปรับเสื้อที่ขอยืมคุณแม่ของน้องพีเก้นไว้เมื่อคืนนี้นะคะ แล้วพอรับเสื้อเสร็จปุ๊บคุณแม่ก็จะไปตามของนะคะจากแฟลตนะคะ เพราะว่าคุณแม่เช็คจากระบบแล้วนะคะ คือพนักงานขึ้นเบอร์โทรศัพท์แล้วนะคะ แต่ว่าไม่สามารถโทรติดต่อได้นะคะ โทรไปเท่าไหร่เขาก็ไม่รับนะคะ คุณแม่ลองไปถามที่อ่าแฟลตตรงสี่แยกบ้านแขกนะคะ เขาก็บอกให้ไปหาที่มาระเบียงดูนะคะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกจุดว่าที่ไหนนะคะ คุณแม่ก็เลยโทรแจ้งคุณป้า คุณป้านิ้งก็เลยบอกว่างั้นลองไปหาตรงปทุมทองซิที่เราเคยไปตามของกันนะคะ ก็สรุปนะคะเจอของนะคะ แล้วก็ได้รับของมาสองชิ้นนะคะโล่งใจมากนะคะ แล้วก็นี่คือเสื้อนะคะ กับกระเป๋าสะพายที่คุณแม่น้องพีเก้นให้ยืมมานะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ เราก็เลยมาลองชุดกันนะคะ นี่คือกระโปรงที่เพิ่งได้มากับกระบังข้างหน้านะคะ แล้วก็สร้อยที่เราเช่ามาจากร้านเฮย่านั่นเองนะคะ ส่วนผ้าสีดำที่มัดเป็นเกาะอกให้น้องฮานะนะคะ นั่นก็คือเศษผ้าที่เหลือนะคะ จากผ้าที่คุณแม่ซื้อมาสามเมตรนะคะ เดี๋ยวมารีบสอยชายกันหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีแต่รอยริ้วๆทั้งนั้นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็รีบมาแต่งหน้าให้น้องฮานะนะคะ เพราะว่าตอนบ่ายโมงเนี่ยน้องฮานะมีเรียนเปียโนนะคะ ซึ่งคุณแม่ไม่อยากจะเลื่อนนัดคุณครูอีกนะคะ เพราะว่าเวลาวันต่อไปเนี่ยเราจะไม่ค่อยว่างแล้วนะคะ ก็เรียนให้จบไปก่อนที่จะเดินทางไปประกวดกันค่ะ ไปขับรถไปส่งกันที่โรงเรียนยามาฮ่านะคะ ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเรียนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน